อยู่ตโนอบรมจ้ะอาตมาเธอศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดภูทอง จะไม่ได้สร้างวัดเพราะว่าถ้าสร้างเป็นวัดแล้วมันจะเกิดความแตกแย
สวัสดีครับผม วันนี้ อยู่กับผมอีกแล้วครับผมสมหมาย ชาแนล นะ
กของหมู่บ้าน
วันนี้มาชมหนังกลางแปลงเมืองบุรีรัมย์นะครับ
แต่ทำยังไงเราจะเป็นศูนย์ปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือกัน
วันนี้อยู่บ้านยางครับผม
เป็นฝ่าย
นะ
อย่างเมื่อทุกไหนก็
วันนี้วันที่ 26 วันนี้อยู่งานฌาปนกิจศพนะครับ
ในการเรียนอาตมากับโซน นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก
ในเครื่องเสียงของทางเจ้าภาพนะครับผม
ส่วนราจำปฏิบัติก็ ตัวโน ในกูกันหน่อยอันนี้อาตมาจองเธอเพื่อไว้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในหมู่บ้าน
วันนี้พามาชมทีมงานอภินันท์ภาพยนตร์ นะเพิ่งเข้ามา ฉายเมื่อวานก่อนแล้วก็วันนี้นะ
บ้านยางของเราอันนี้คือเจตนารมณ์ของอาตมานะโยมเนอ
สวัสดีครับผมสวัสดีเซียด้วยครับผมสวัสดีเซียนุยด้วยครับผม
ที่อาตมา ได้ดีก็เพราะว่า เอกสนเจ็ด
นี่ครับผมทีมงานอภินันท์ภาพยนตร์
ตัวประเทศอินเดียกับพี่ดอง ประเทศอินเดีย2 ครั้ง ไปหลายครั้งแล้วก็
เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับผม
ในอย่างนี้ก็มีโยมมาถวาย
วันนี้ลงฉายกระสวน
15,000
ตู้ยังอยู่บนรถนะครับ
โยมอ่ะโยมน้อยเจี๊ยมือ
เต็มรถเลยนะ
ถวาย 15,000
ไม่ได้ลงหมดนะครับวันนี้
ไปน้องมาเพื่อนน้องพี่เพื่อนบ้านเพื่อนนู่นเพื่อนนี่ตัวเธอ
พ่อค้าแม่ขายวันนี้ก็ตามทาง
ว่าจะบ้านว่าไอ้คนพบตัวเองแล้วของดีมันจะเห็นในฐานะญาติโยมรถทั่วแต่ระบบกีตะกราวแต่มือคนเองมือคนเองบานมาปั๊บ
ตู้ยังอยู่บนรถนะอย่างเยอะเลยครับผม เกือบเต็มรถนะ
โยมก็บ้านระบบเจีย
power ก็อยู่บนรถนะครับ
นะ แต่เมียนญาติโยมกีมีศรัทธากีตัวถวายตัวถวาย
วันนี้ รถเข้าไม่ถึงนะครับ
15,000 ช่วยสร้างซุ้มประตู
เลย
มากับมนุษย์นาทุกบอกก็เรียกว่า
ลงตู้แค่เครื่องเดียว เนี่ย
ถ้า
ตั้งจอเสร็จเรียบร้อยนะครับป๋าจุก
ที่แกเนี่ยนะอาจารย์
ทีมงานป๋าจุก
ใหญ่บุญร่วงแล้วแต่
ป๋าจุกสวัสดีครับ โอ้
ตั้งใจ โอ้รูเมียบานพัฒนาทั้งหมู่บ้านเพราะหมู่บ้านเรามันคือหมู่บ้านใหญ่
ป๋าจุก อ๋อแน่นอนแน่นอนสวัสดีครับผม
เองพัฒนาของเยาวชนบาน
ป๋าจุก
แต่ที่เรียนจบหมูเองต่อยอดที่บ้านเตยจ้าที่ไหนเห็นโท
<laughs> ทีมงานอภินันท์วันนี้กี่เม็ดครับพี่จุก
ษในเรื่อง
10 เม็ดเนาะ
ปัญหาของสังคมเนี่ย
วันนี้
พยายามช่วยเต็มที่โยมคนก็มีสกเซเอง เราช่วยบ้านก็ช่วยเราช่วยมันก็แต่อย่างน้อยๆก็
<laughs> จะลอยนิดนึง วันนี้ก็ลงระบบเสียง
ถือว่า บานเป็นการเรียนบาน
ชุดมินิครับผม มินิ
เข้าใจ
ตู้เบส6 ดอกนะข้างละ6 ดอก
อย่างลุงในเฟยต่อไปมีแต่นี่แต่ใจต่างเกิดเลย
เสียงกลางข้างละ4 ดอกนะครับ
เดี๋ยวมีแต่เกิดเด้อจำนำระบบปิงนาปิงใน
อภินันท์ภาพยนตร์ ระบบเสียงก็ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ
โลดเลยเลยจะนั่งปิงนาปิงในหมด สมัยมีแต่นี่ตัวสุกราบเกิด
วันนี้งานศพนะครับวันนี้
ยมซุ่มกระจายต่าง 5,000
1,500นะครับประดิษฐ์เจริญซาว เนี่ย
นี่ลุงเนี่ยไฟกระจอกกระจอกเว้ย
เครื่องฉาย
ฐานะคือตัวนึงตัวปฏิบัติธรรมแค่คิดดอลโยม
เอฟสันตัวใหญ่
เอาพยายหน่วย เมี่ยนก็เมี่ยนโอ้ยหมู่พเยอะเด็ดมือมาด้วยความคิดถึงนะลองคิดดูอ่ะ ดึงเส้นกันคิดเลย
เดี๋ยวพาไปชม
โยม
ระบบเสียงครับด้านหลัง
นี่ ลุงเนี่ยไฟ
วันนี้ตั้งแบบนี้นะครับวันนี้
บ้านกองตัวน้อยประมาณนึงตัวรอยเอ็ดโยมบ้านกองของผู้ช้างกองกับห้องจี้เลย
ตั้งแบบเสียงกลางอยู่ข้างหน้านะ ตู้เบสยกหลัง
โอ้ยตัวเบมาสิ้นของเอาใหญ่หน่วยของเนื้อตา
นี่อ่ะ
มือว่า ด้วยความคิดถึง
ตู้น่าจะเป็น
เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
กระแทกหน้านะครับ
ถ้านึกว่าเส้ง
นี่
อย่างลูกเมียไฟคือเราแต่ไปเดิมโยม
ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยป๋าจุก
เป็นไงกี่คุย มาเจอนะเวลามาเจ็บคุกคิดเลย
เสียสมควรนะคนขึ้นจอวันนี้
แต่พอแต่ในเนี่ยยังมีโอกาสพัฒนาคุณเองเลยคือดอนผู้มีพระคุณเลย
ตั้งกระสวนนะครับ
ผู้มีพระคุณไม่ใช่ว่าเฉพาะเป็นพ่อแม่เราโยม คนที่ช่วยเหลือเรามาตลอด เจ็บคุกเจ็บตารางเอ้ยก็ไม่แต่โอ้ยใหญ่
เก็บภาพบรรยากาศช่วง
แล้วก็ต้องคิดดอกอยู่
ก่อนลองเครื่องเสียงนะ
เนี่ย เนี่ยสมมติว่าช่วยเนี่ยบ้านก็ช่วย
มาให้ชม ฝากกดติดตามด้วยเลยครับ
เนี่ยแต่นี่คือลูกคนเจ้าเอง
สมหมาย ชาแนล
คนเจ้าเอง